อยู่กันในแบบฝึกหัดทบทวนคณิตศาสตร์ชั้นป.6 หน้าที่ 9 นะคะ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการหารทศนิยมชุดที่ 1 ค่ะ เรามาดูกันในข้อที่ 1 กันเลยค่ะ 13.5 หารด้วย 0.5 เราจะเลือกใช้วิธีการหารโดยการเปลี่ยนทศนิยมให้กลับไปเป็นเศษส่วนนะคะ เราก็จะเปลี่ยน 13.5 ให้เป็นเศษส่วนก่อนเลยค่ะ 13.5 เนื่องจากเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ก็จะมีส่วนเป็น 10 นะคะ จะได้ 135 ส่วน 10 ค่ะ หารด้วย 0.5 0.5 ถ้าเปลี่ยนเป็นทศนิยมก็จะได้เศษ 5 ส่วน 10 ค่ะ จากนั้นให้เราทำการดำเนินการหารเหมือนกับการหารเศษส่วนได้เลยค่ะ โดยตัวตั้งคงเดิมค่ะ คือเศษ 135 ส่วน 10 เปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวหารกับเศษเป็นส่วน ก็จากเศษ 5 ส่วน 10 ก็กลับเป็นเศษ 10 ส่วน 5 นะคะ จากนั้นเราก็เขียนให้อยู่ในรูปเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนค่ะ ก็จะได้เป็นเศษ 135 คูณ 10 ส่วนด้วย 10 คูณ 5 นะคะ จากนั้นเราก็ดูว่าคู่ไหนตัดทอนได้เราก็ตัดทอนค่ะ ในที่นี้เราจะตัดคู่ของ 10 กับ 10 ค่ะ โดยใช้แม่ 10 ต่อไปตัดคู่ของ 135 กับ 5 นะคะ โดยใช้แม่ 5 ค่ะ 5 ตัด 5 ได้ 1 ครั้ง 5 ตัด 135 ได้ 27 ครั้งค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะเหลือเป็น 27 คูณ 1 กับ 1 คูณ 1 นะคะ ที่เป็นตัวส่วน ก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนค่ะ ได้เป็น 27 ส่วน 1 หรือตอบว่า 27 นั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูกันในข้อที่ 2 ค่ะ 4.62 หาร 0.2 ค่ะ 4.62 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ เราก็จะเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วน จะได้ตัวส่วนเป็น 100 ค่ะ ก็จะได้เป็น 462 ส่วน 100 ค่ะ หารด้วย 0.2 0.2 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เศษ 2 ส่วน 10 ค่ะ จากนั้นก็ดำเนินการหารเศษส่วนค่ะ โดยตัวตั้งคงเดิม คือเศษ 462 ส่วน 100 คงเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวหารกับเศษเป็นส่วน จากเศษ 2 ส่วน 10 กลับเป็นเศษ 10 ส่วน 2 ค่ะ และเราก็ดูว่าเราสามารถตัดทอนคู่ไหนได้นะคะ ในที่นี้เลือกตัดเป็นคู่ของ 10 กับ 100 ค่ะ 10 1 10 10 10 เป็น 100 นะคะ แล้วก็ตัดคู่ของ 462 กับ 2 โดยใช้แม่ 2 ค่ะ 2 ตัด 2 ได้ 1 ครั้ง 2 ตัด 462 ได้ 231 ครั้งนะคะ ทีนี้เราก็จะเหลือตัวเศษก็คือ 231 คูณกับ 1 ตัวส่วนก็คือ 10 คูณกับ 1 นั่นเอง เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็จะได้เป็น 231 ส่วน 10 แต่เนื่องจากส่วนเป็น 10 นะคะ สามารถทำให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ 1 ตำแหน่ง ก็คือจะตอบว่า 23.1 นั่นเองค่ะ ต่อไปไปต่อกันในข้อที่ 3 เลยค่ะ 9.027 หารด้วย 0.3 9.027 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ เราก็จะเขียนให้อยู่ในรูปตัวส่วนที่เป็นส่วน 1,000 ค่ะ เศษส่วนที่มีส่วนเป็น 1,000 นะคะ ก็จะได้ 9,027 ส่วน 1,000 หารด้วยเศษ 3 ส่วน 10 นั่นเองค่ะ ตัวตั้งคงเดิมค่ะ คือ 9,027 คงเดิม ส่วน 1,000 นะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ จากเศษ 3 ส่วน 10 ก็เปลี่ยนเป็น 10 ส่วน 3 ค่ะ กับเศษเป็นส่วนนะคะ จากนั้นเราก็ทำการตัดทอนค่ะ โดยจะเลือกตัดคู่ของ 1,000 กับ 10 โดยใช้แม่ 10 นะคะ 10 1 10 10 100 ครั้งก็จะได้ 1,000 นะคะ ต่อไปเลือกตัดคู่ของ 3 กับ 9,027 โดยใช้แม่ 3 ค่ะ 3 ตัด 3 ได้ 1 ครั้งค่ะ 3 ตัด 9,027 ได้ 3,009 ครั้งนะคะ เราก็จะเหลือ 3,009 คูณกับ 1 ตัวส่วนก็จะเป็น 100 คูณกับ 1 นะคะ ก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนค่ะ ได้ 3,009 ส่วน 100 เนื่องจากตัวส่วนเป็น 100 เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม 2 ตำแหน่งได้ว่า 30.09 นั่นเองค่ะ ไปต่อกันในข้อที่ 4 ค่ะ 0.567 หารด้วย 0.7 ค่ะ 0.567 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ตัวส่วนเป็น 1,000 นั่นก็คือ 567 ส่วน 1,000 นั่นเองค่ะ หารด้วย 0.7 ก็เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ก็คือเศษ 7 ส่วน 10 นะคะ ตัวตั้งคงเดิมค่ะ คือ 567 ส่วน 1,000 คงเดิมนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวหารกับเศษเป็นส่วน ก็คือจากเศษ 7 ส่วน 10 ก็เป็นเศษ 10 ส่วน 7 นั่นเองค่ะ แล้วเราก็ดูว่าคู่ไหนตัดทอนได้ค่ะ ในที่นี้ก็จะเป็นคู่ของ 10 กับ 1,000 ใช้แม่ 10 ในการตัดทอนนะคะ 10 1 10 10 100 ครั้งเป็น 1,000 ค่ะ ต่อไปตัดคู่ของ 7 กับ 567 โดยใช้แม่ 7 ค่ะ 7 1 7 7 ตัด 567 ได้ 81 ครั้งค่ะ เราก็จะเหลือตัวเศษก็คือ 81 คูณ 1 ตัวส่วนคือ 100 คูณ 1 ค่ะ ก็จะได้เป็นเศษ 81 ส่วน 100 เนื่องจากส่วนเป็น 100 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม 2 ตำแหน่งได้ว่า 0.81 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ 504 หารด้วย 1.4 504 ก็คือ 504 นะคะ ไม่ต้องเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ แต่ว่า 1.4 เนี่ย สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษ 14 ส่วน 10 ค่ะ จากนั้นก็ดำเนินการหารค่ะ ตัวตั้งคงเดิมก็คือ 504 เปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ ตัวหารก็กลับเศษเป็นส่วนค่ะ จาก 14 ส่วน 10 ก็กลับเป็น 10 ส่วน 14 นั่นเองค่ะ แล้วเราก็เลือกตัดทอนได้เลยค่ะ โดยตัด 14 กับ 504 โดยใช้แม่ 14 นั่นเอง 14 1 14 14 ตัด 504 ได้ 36 ครั้งค่ะ เราก็จะเหลือ 36 คูณ 10 ได้ 360 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ 72.84 หารด้วย 1.2 ค่ะ 72.84 เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ 7,284 ส่วน 100 ค่ะ หารด้วยเศษ 12 ส่วน 10 ค่ะ 7,284 ส่วน 100 คงเดิมค่ะ เปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวหารกับเศษเป็นส่วนค่ะ จากนั้นตัดทอนค่ะ ตัดคู่ของ 12 กับ 7,284 ค่ะ 12 1 12 ค่ะ 12 ตัด 7,284 ได้ 607 ครั้งค่ะ ต่อไปตัดคู่ของ 10 กับ 100 ค่ะ โดยใช้แม่ 10 10 1 10 10 10 เป็น 100 ค่ะ ตัวเศษก็จะเหลือเป็น 607 คูณ 1 ตัวส่วนก็เป็น 10 คูณ 1 นะคะ จากนั้นก็จะได้คำตอบเป็นเศษ 607 ส่วน 10 เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ 60.7 นั่นเองค่ะ